สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริงที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่ 28 ซึ่งจะมีเรื่องราวไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ กระเป๋าใส่ปลา เชื่อไหมครับว่าบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นแห่งหนึ่งกำลังผลิตกระเป๋าใส่ปลาครับคุณผู้ชมที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถหิ้วปลาตัวโปรดของคุณไปไหนมาไหนได้อย่างในภาพที่เห็นนี่แหละและมันอาจจะทำให้คุณนะครับสามารถพาปลาตัวโปรดของคุณออกไปเดินเล่นได้เหมือนอย่างกับหมาแมวหรือแม้แต่กระทั่งพกปลาตัวเป็นๆกลับบ้านเพื่อไปทำซาชิมิแบบสุดๆได้เลยโดยกระเป๋าใส่ปลาแบบพกพานี้นะครับมีลักษณะรูปร่างเหมือนกับแคปซูลและมีตรงกลางโปร่งใสมีด้ามจับให้คุณถือได้เหมือนกระเป๋าทั่วไปและที่สำคัญนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะสร้างระบบออกซิเจนในน้ำเพื่อให้ปลาสามารถอยู่รอดได้โดยกระเป๋าสุดแหวกแนวนี้นะครับถูกคิดค้นโดยบริษัทแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นซึ่งมีเป้าหมายว่าจะทำให้มันเป็นภาชนะบรรจุปลาที่หรูหราและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าถุงพลาสติกบรรจุปลาแบบเก่าเพื่อที่ให้คุณนะครับจะได้พกปลาตัวเป็นๆกลับบ้านไปทำซาชิมิที่สดใหม่ได้โดยกระเป๋าอันนี้นะครับมีชื่อว่ากระเป๋าคัตสึเกียวที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งยังไม่ได้ถูกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะฮะเนื่องจากกระเป๋าถูกใช้บรรจุสิ่งมีชีวิตจึงจำเป็นต้องได้รับการทดสอบกับปลาที่กินได้หลากหลายประเภทและนอกจากนั้นแล้วนะครับพวกเขายังแชร์บันทึกการทดลองของปลาแต่ละชนิดลงบน อินสตาแกรม ของพวกเขาอีกด้วยและแน่นอนนะครับว่าด้วยพื้นที่ที่คับแคบอาจจะเป็นปัญหาสำหรับปลาที่ชอบว่ายน้ำเช่นปลาทูแต่พวกเขากำลังปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้มีคุณภาพมากที่สุดและถึงแม้มันอาจจะไม่ได้แก้ไขเรื่องพื้นที่ก็ตามและถ้าคุณไม่ชอบปลาเนี่ยคุณก็สามารถพกหมึกแทนก็ได้นะและนอกจากระบบออกซิเจนที่ติดมาในเวอร์ชั่นแรกแล้วนะครับพวกเขายังพัฒนามาตรวัดออกซิเจนในน้ำรวมถึงช่องสำหรับใส่อาหารปลาในเวอร์ชั่นล่าสุดอีกด้วยซึ่งคุณนะครับสามารถใช้กระเป๋าคาสึเกียวในการพกปลาตัวโปรดของคุณออกไปเดินเล่นได้ในขณะที่ชาวญี่ปุ่นนะครับต่างชื่นชอบและรอคอยกระเป๋าคาสึเกียวให้ออกมาวางจำหน่ายเร็วๆนี้ซึ่งใครสนใจเนี่ยก็รอติดตามกันดูนะฮะคุณผู้ชม เรื่องน่าเศร้าของนกแก้วมาคอ เชื่อไหมครับว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจูเลียนกแก้วมาคอสีน้ำเงินเหลืองตัวนี้นะครับจะต้องบินไปเยี่ยมเยียนสวนสัตว์ท้องถิ่นในกรุงลีโอเพื่อไปปฏิสัมพันธ์กับสัตว์ตัวอื่นที่อยู่ในกรงเหล็กมันเป็นนกแก้วมาคอตามธรรมชาติเพียงตัวเดียวในเมืองท่าชื่อดังของบราซิลและนี่เป็นเพียงโอกาสเดียวนะครับที่มันจะได้เข้าสังคมกับสัตว์ตัวอื่นโดยนกแก้วมาคอนะครับเป็นนกที่ชอบเข้าสังคมแต่เจ้าจูเลียนะครับต้องต่อสู้กับความเหงามาโดยตลอดซึ่งถือเป็นการใช้ชีวิตที่ยากลำบากสำหรับนกแก้วตัวเดียวในกรุงลีโอและมันนะครับคือนกแก้วมาคอตามธรรมชาติเพียงตัวเดียวที่ถูกค้นพบในเมืองแห่งนี้นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายเมื่อปีคศหนึ่งพัน แปดร้อยสิบแปด โดยพนักงานที่สวนสัตว์ตั้งชื่อมันว่าจูเลียแต่พวกเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่านกแก้วตัวนี้เป็นเพศไหนมันเป็นการยากที่จะระบุเพศของนกแก้วมาคอโดยที่ไม่ต้องจับมาตรวจสอบอวัยวะหรือเก็บตัวอย่างเลือดและขนนกและไม่มีความจำเป็นเลยที่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์จะต้องจับมันมาตรวจสอบเพื่อให้มันจะต้องเจอกับความเครียดเพื่อตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์และสิ่งที่ทุกคนรู้เพียงอย่างเดียวก็คือในทุกๆเช้านะครับเจ้าจูเลียจะบินเข้ามาพบปะทักทายกับนกแก้วมาคอตัวอื่นในกรงซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็แค่เฝ้ามองดูพฤติกรรมของนกตัวอื่นผ่านกรงเหล็กราวกับว่ามันกำลังตามหารักแท้และนี่ก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆก่อนที่มันจะบินจากไปและไม่มีใครรู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนตลอดทั้งวันที่เหลือโดยนกแก้วมาคอนะครับมีอายุขัยเฉลี่ยที่ยาวนานถึงสามสิบห้าปีและเจ้าจูเลียนะครับก็ถูกค้นพบมานานกว่าสองทศวรรษแล้วมันไม่เคยมีคู่หรือต้องสร้างรังมีลูกน้อยเพราะมันไม่สามารถทำได้จากชีวิตที่ต้องอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวพวกมันเป็นนกที่ชอบเข้าสังคมนั่นหมายความว่าพวกมันไม่ชอบอยู่ตามลำพังไม่ว่าจะตามธรรมชาติหรืออยู่ในการเลี้ยงดูของมนุษย์และแน่นอนนะครับว่าเจ้าจูเลียเองมันก็อาจจะรู้สึกเหงามากนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มันต้องไปที่กรงเพื่อไปปฏิสัมพันธ์กับนกตัวอื่นนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นนกที่น่าสงสารมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เก็บโครงกระดูกไก่ นี่คือซากานะคูโดะนะครับหนุ่มญี่ปุ่นที่มีความใฝ่ฝันที่จะเปลี่ยนบ้านของตนเองเนี่ยให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกสัตว์ทุกประเภทแต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์นั้นก็คือเขาเปลี่ยนเมนูไก่ย่างฝรั่งเศสนะครับที่หลังจากที่เขากินเสร็จเนี่ยให้กลายเป็นโครงกระดูกไก่ที่เกือบสมบูรณ์แบบโดยคูโดะนะครับได้โพสต์ภาพผลงานของตนเองลงใน Twitter ส่วนตัวก่อนที่จะกลายเป็นกระแสเพียงชั่วข้ามคืนโดยโพสต์ใน Twitter ของเขานะครับมีคนมากดไลค์มากถึง แปดหมื่น ครั้งซึ่งเริ่มจากภาพไก่ย่างที่เขาซื้อมาแบบลดราคาพิเศษในซูเปอร์มาร์เก็ตและนี่นะครับก็คือโครงกระดูกไก่ทั้งหมดหลังจากที่คูโดะกินเสร็จมันถูกนำมาจัดเรียงใหม่ให้กลับมาเป็นตัวในสภาพสมบูรณ์และมันก็ดูดีไม่ต่างจากโครงกระดูกของสัตว์ชนิดต่างๆที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยและหลังจากที่ภาพนี้กลายเป็นกระแสนะครับเขาก็เพิ่มเติมรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการทำขึ้นมาเขาบอกว่าหลังจากที่เขากินเสร็จเนี่ยผมเอาเศษเนื้อที่เหลือออกจากกระดูกจากนั้นเนี่ยก็นำไปตากแห้งฟอกขาวและประกอบมันกลับเหมือนเดิมและเขายังกล่าวอีกนะครับว่าผลงานที่เขาสร้างเอาไว้นั้นไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่คิดเพราะเขาเผลอกินกระดูกชิ้นเล็กๆเข้าไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจและนอกจากนั้นแล้วนะครับกระบวนการทั้งหมดยังใช้เวลานานหลายสัปดาห์เนื่องจากการจะทำให้กระดูกแห้งสนิทเนี่ยจะต้องใช้เวลายาวนานถึงสิบสี่วันและแน่นอนนะครับว่าโครงกระดูกไก่นี้ไม่ใช่เพียงผลงานเดียวที่คูโดได้ทำแต่เขานะครับยังมีผลงานที่น่าประทับใจอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นหัวปลาขนาดยักษ์ที่ติดอยู่ในผนังบ้านของเขาโครงกระดูกกบที่ไม่มีข้อมูลว่าเขาได้กินกบตัวนี้ด้วยหรือไม่แต่นกยักษ์ขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับเขาไม่ได้กินมันอย่างแน่นอนและหลังจากที่โพสต์ของเขากลายเป็นกระแสเนี่ยก็ได้รับความนิยมจากนิตยสารออนไลน์ของญี่ปุ่นจำนวนมากและชาวเน็ตเองนะครับก็ต่างรอคอยผลงานชิ้นใหม่ของเขาว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจไม่แพ้ไก่ย่างตัวนี้ เทเลอร์ สวิฟต์ และสำหรับเทเลอร์ เอลิสัน สวิฟต์นะครับเธอคนนี้เนี่ยเธอเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงชาวอเมริกันอย่างที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับคุณผู้ชมแต่เหตุการณ์นี้นะครับถ้าไม่มีกล้องบันทึกไว้เนี่ยก็คงไม่มีใครเชื่อแน่นอนนะฮะเมื่อเธอคนนี้พร้อมบอดี้การ์ดส่วนตัวของเธอซึ่งเธอเองนะครับก็ได้ขึ้นไปร้องเล่นเต้นรำอยู่บนเวทีซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยเธอก็ร้องเพลงของเธออยู่ดีๆนั่นแหละครับคุณผู้ชมแต่จู่ๆนะครับก็ต้องมาโชว์วิวท่อนล่างแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะเจ้าเครื่องเป่าลมบนเวทีนั่นเองงานนี้นะครับผมขออนุญาตเบลอภาพแล้วกันนะครับเพราะเจ้าเครื่องเป่าลมเนี่ยดันพัดกระโปรงของเธอจนเปิดขึ้นให้เห็นเต็มตางานนี้นะครับเห็นกางเกงในเลยทีเดียวจนบรรดาแฟนคลับนะครับที่ตั้งใจมาชมดูเธอเนี่ยต้องอ้าปากค้างไปตามๆกันเลยฮะงานนี้แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของเธอนะครับเธอก็ใช้ไหวพริบและสปิริตเอามือปิดกระโปรงแล้วโชว์ต่อจนจบอย่างมั่นใจเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะเนี่ยอนาคอนด้ายาวห้าสิบฟุต นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายได้จากแม่น้ำสายหนึ่งในบราซิลนะครับคุณผู้ชมซึ่งปรากฏเป็นภาพของงูอนาคอนด้ายักษ์ที่ตัวใหญ่และยาวกว่าห้าสิบฟุตหรือประมาณสิบห้าเมตรเลยทีเดียวลอยผ่านเรือของนักท่องเที่ยวไปอย่างสบายใจและหลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์นะครับก็ต้องมีคนมาคอมเมนต์มากมายบ้างก็บอกว่านี่เป็นงูอนาคอนด้ายักษ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกแน่ๆบ้างก็บอกว่ามันคือปีศาจแห่งลุ่มแม่น้ำแต่ดูจากคลิปแล้วนะครับเรียกได้ว่านี่ตัวใหญ่มากจริงๆ กินเนื้อดิบที่เน่าเสีย แน่นอนนะครับว่าไม่มีเหตุผลที่คุณจะหยิบของหมดอายุหรือของดิบๆที่เน่าเสียมากินยกเว้นแต่ว่าคุณจะต้องทดลองอะไรบางอย่างหรือแค่อยากให้มีผู้คนสนใจบนโลกออนไลน์มากขึ้นหรือไม่คุณก็กำลังเป็นซอมบี้อยู่แต่เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีเทรนด์ใหม่ที่น่าขยะแขยงบนโลกออนไลน์เกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมมันคือการกินเนื้อดิบๆที่เน่าเสียโดยผู้คนนะครับต่างคาดหวังผลลัพธ์ความฝิ่นบางอย่างที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับการกินยาเพื่อให้มันนะครับเกิดอาการออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทซึ่งกระแสที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยถูกผลักดันจากผู้คนบางส่วนบนโลกโซเชียลมีเดียซึ่งมีวิดีโอไม่น้อยเลยนะครับที่แสดงให้เห็นถึงการทดลองที่พิลึกพิลั่นนี้โดยพวกเขาเรียกเมนูนี้ว่าไฮเมสซึ่งจากข้อความสนทนาพูดว่าเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยโน้มน้าวให้ผมกินเนื้อเน่าผมก็เลยกินและมันก็รู้สึกดีมากๆอีกด้วยมันน่าสนใจมากๆเลยนะทุกคนเพราะทุกคนเนี่ยคิดว่ามันบ้าใช่ป่ะซึ่งนี่คือบทสนทนาของชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่อ้างว่าพวกเขารับประทานเนื้อเน่าเข้าไปแล้วรู้สึกดีแถมไม่มีอาการป่วยใดๆเลยแต่ดูสภาพเนื้อเน่าที่เขากินเข้าไปสิครับคุณผู้ชมดูแล้วไม่น่าจะหยิบเข้าปากอย่างสิ้นเชิงและจะเห็นได้ชัดว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะก็สามารถทราบได้ทันทีว่าทำไมมนุษย์เราถึงต้องปรุงเนื้อให้สุกก่อนรับประทานและมนุษย์นะครับรู้จักการใช้ไฟทำเนื้อสัตว์ให้สุกมานานกว่า สามถึงสี่ แสนปีแล้วและยังคงปฏิบัติกันมาตลอดจนถึงปัจจุบันแต่ด้วยเหตุผลก็คือความร้อนจะช่วยกำจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียรวมถึงหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดกับร่างกายคุณอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นพิษนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ที่นำเทรนด์ใหม่นี้นะครับกำลังบอกว่า การรับประทานเนื้อเน่าจะช่วยให้คุณรู้สึกฟิน ถึงแม้จะยังไม่มีการพิสูจน์เรื่องนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็ตาม แต่พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นจากแบคทีเรียจำนวนมาก หรือมันอาจจะเกิดจากความคิดฟุ้งซ่านหลังการบริโภคเนื้อเน่า และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับคุณผู้ชม มีเนื้อสัตว์หลายชนิดที่เราสามารถรับประทานได้โดยไม่ปรุงสุก ไม่ว่าจะเป็นซาชิมิ กุ้งแช่น้ำปลา หรือแม้แต่กระทั่งเนื้อวัวที่ถูกทำเป็นสเต็ก แต่ในกรณีของเนื้อเน่าไฮเมสนะครับกลับต่างออกไปมันคือเนื้อที่ถูกทิ้งเอาไว้ให้เน่าเปื่อยนานถึงหนึ่งปี โดยที่ไม่มีสารปรุงแต่งหรือสารกันบูดใดๆทั้งสิ้น จนทำให้เนื้อเน่านี้นะครับเต็มไปด้วยแบคทีเรียจำนวนมหาศาลที่ไม่เหมาะกับการบริโภคเอาเลย ซึ่งมันแตกต่างจากการหมักอาหารอย่างถูกวิธีโดยสิ้นเชิง และเชื่อว่าเทรนด์นี้นะครับคงไม่ได้รับความนิยมมากไปกว่านี้แน่นอน และเชื่อว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีวิจารณญาณพอที่จะไม่กินเนื้อดิบๆเน่าเสียแบบนี้ หรือถ้าหากใครอยากลองเนี่ยก็จัดไปนะครับแต่ผมคิดว่าได้กลิ่นก็คงจะอ้วกพุ่งแล้วนะฮะ หั่นน้ำแข็งด้วยมีด เชื่อไหมครับว่าบาร์เทนเดอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ยเขาเพิ่งโด่งดังชั่วข้ามคืนหลังจากที่เขานะครับโชว์ผลงานใช้มีดสับก้อนน้ำแข็งธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นผนึกอัญมณีที่ประณีตสวยงาม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบาร์เทนเดอร์จากกรุงโตเกียวได้โชว์ผลงานของเขาบ่อยครั้งบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา แต่ผลงานล่าสุดนะครับกลับกลายเป็นกระแสจนคลิปวิดีโอของเขาเนี่ยมีคนดูมากกว่าล้านวิวเลยทีเดียว และมีคนกดไลค์มากมาย และหลังจากเรื่องนี้นะครับกลายเป็นกระแสก็ทำให้หลายคนทราบว่าเขาไม่ใช่ศิลปินคนเดียวที่มีความสามารถเช่นนี้ เนื่องจากชาวญี่ปุ่นนะครับมีประเพณีการแกะสลักน้ำแข็งมาอย่างยาวนาน โดยเขาได้โชว์มีดของเขาที่ใช้หั่นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับการสร้างผลงานก้อนน้ำแข็งคริสตัลแบบนี้ เต่าในท้องจระเข้ นี่เป็นคลิปที่ถูกถ่ายได้จากสองคนนะครับคุณผู้ชมที่เขาบังเอิญจับจระเข้ได้ในแม่น้ำแห่งหนึ่งและกำลังจะทำเมนูอาหารป่ากินกันแต่ในระหว่างที่พวกเขาชำแหละและผ่าท้องจระเข้อยู่นั้นนะครับพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะมีลูกเต่าสามตัวอยู่ในท้องจระเข้ที่ยังมีชีวิตอยู่เรียกได้ว่าได้ทั้งจระเข้และเต่ามาทำอาหารพร้อมกันและงานนี้แม่ดีจริงๆอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น